แต่ผมเริ่มต้นด้วยชายแดนไทยกัมพูชานะครับสำหรับพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนั้นแต่เดิมประเทศไทยเราเปิดให้เป็นสถานที่สถานที่อพยพนะครับสำหรับชาวเขมรที่ลี้ภัยสงครามครับระยะเวลามาจนถึงปัจจุบันยาวนานถึง สี่สิบ ปีนะครับจากเป็นศูนย์อพยพ ทางกัมพูชาก็ได้รุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็นการรุกรานและการสู้รบครั้งล่าสุดครับภายใต้การดำเนินการของกองทัพภาคที่หนึ่งก็ทำให้สามารถที่จะยึดกุมพื้นที่ซึ่งเคยเป็นอธิปไตยของไทยเอาไว้ได้ณเวลานี้เนี่ยเราต้องมีการใช้ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อปฏิบัติการตามเส้นเขตแดนเราหนึ่งต่อ ห้าหมื่น และยังรวมถึงการรื้อถอนบ้านที่รุกล้ำเข้ามานี่เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีนะครับที่เราสามารถยึดกลุ่มตรงนี้ได้แบบเบ็ดเสร็จเลยทีเดียวแต่ขอเริ่มต้นคุณผู้ชมครับบทบาทสำคัญก็อยู่ที่ทหารในพื้นที่ทัพภาคที่หนึ่งตอนนี้ทำงานไม่หยุดนะครับแม้จะเป็นในช่วงปีใหม่ก็ตาม ผู้สื่อข่าวในรายงานว่ากลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารช่างชพันยี่สิบเอ็ดใช้รถแบ็คโฮดำเนินการเคลียร์พื้นที่รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายของชาวกัมพูชาซึ่งได้รุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยในพื้นที่บ้านหนองจานครับซึ่งเดิมเป็นศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยสงครามเขมรแดง บุกรุกเข้ามาอยู่อาศัยยึดครองยาวนานกว่า สี่สิบ ปีเพจ Army Military Force นำคลิปมาเผยแพร่นี่คือช่วงกลางดึกนะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ ช่วงเวลาตีสอง ของวันนี้ทหารช่างยังคงทำงานแข่งกับเวลาแบ่งกันทำงานเป็นกะ เนื่องจากต้องเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเกรงว่าทหารกัมพูชาอาจจะเกณฑ์ชาวบ้านเข้ามาเพื่อกดดันยึดคืนพื้นที่และในช่วงเช้าที่ผ่านมาทหารไทยก็ยังคงเร่งดำเนินการติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์นะครับในพื้นที่บ้านหนองจานอย่างต่อเนื่องตามแผนที่ของประเทศไทยมาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าสำหรับการขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ดังกล่าวตลอดช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์จำนวน เก้าสิบ ตู้ทางรถไฟเพื่อนำไปเป็นแนวกั้นพรมแดนไทยกัมพูชาเป็นการชั่วคราวบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วที่อำเภอโคกสูงซึ่งสามารถดำเนินการเป็นไปตามแผนสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงและการควบคุมพื้นที่ชายแดนโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่อาทิกองกำลังบูรพาเพื่อเสริมมาตรการป้องกันและรักษาความเรียบร้อย อย่างไรก็ตามครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งประชาสัมพันธ์ขออภัยประชาชนที่จะได้รับผลกระทบด้านการจราจรนะครับโดยเฉพาะเส้นทางหลัก ถนนสุวรรณสอนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามนะครับถนนธนวิถีทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดครับก็ขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางหากพบขบวนรถขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ขอให้หลบหลีกเส้นทางและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่วยงานผู้รับผิดชอบก็ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนี้จนถึงตอนนี้นะครับตู้คอนเทนเนอร์ขนย้ายเข้าสู่พื้นที่ไปแล้ว หนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตู้ จากเดิมที่มีอยู่ในพื้นที่ หกสิบ กว่าตู้ ก็รวมแล้วเนี่ยเกิน สองร้อยยี่สิบ เข้าไปแล้วนะครับเพื่อประโยชน์ของความมั่นคงและแน่นอนครับความปลอดภัยของประเทศนั่นเอง ขณะเดียวกันวันนี้ศาลาประชาคมบ้านหนองจานหมู่ที่สามตำบลโนนหมักมุ่นคุณผู้ชมครับแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทวรยศเหลืองสุวรรณท่านเดินทางลงพื้นที่บ้านหนองจานพร้อมด้วยผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานะครับพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาต้องบอกเลยนะครับว่าท่านมีส่วนสำคัญในภารกิจการยึดคืนพื้นที่หนองจานหนองย่าแก้วที่อำเภอโคกสูงในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมด้วยชาวบ้านให้การต้อนรับและแน่นอนชาวบ้านจากพื้นที่หมู่สามนะฮะที่บ้านกุดผือและหมู่บ้านใกล้เคียงเกือบสองร้อยคนนะครับ ร่วมกันมาให้การต้อนรับและขอบคุณ แล้วก็ทำอาหารสำหรับกินข้าวร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ก็ทำอาหารง่ายๆของชาวบ้านมาเลยคุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศนั่งล้อมวงทานข้าวกัน น้ำพริกปลาทับทิมนึ่งมะนาวผัดผักรวมแกงมะเขือ ร่วมกันทำอาหารกับทหารด้วยซึ่งกลุ่มชาวบ้านเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มชาวบ้านหนองจานอ่างศิลาที่เดือดร้อนจากที่ดินทำกินของคนไทยกว่า สองพันเจ็ดร้อย ไร่ ถูกกัมพูชารุกล้ำเข้ามานาน สี่สิบ ปี เข้าขอบคุณแม่ทัพภาคที่หนึ่งและก็ทำอาหารเป็นการขอบคุณ พลโทวรยศครับกล่าวกับชาวบ้านว่าดีใจมากๆเห็นหน้าพี่น้องชาวชายแดนแล้วรู้สึกว่ายินดีกับทุกคนและนี่เป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวบ้าน เดี๋ยวต้องไปกินข้าวกับชาวบ้านและอากาศหนาวก็เลยต้องมาเยี่ยมไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนแต่ต้องขอบคุณและแม่ทัพก็ยังบอกกับแกนนำชาวบ้านด้วยนะครับว่าทำให้แล้วนะหมายถึงว่าได้ดำเนินการยึดคืนพื้นที่มาให้แล้ว ป้าคำผินโอปั่นเจ้าของที่ดินบริเวณที่กำนันลียึดครองก่อนหน้านี้เห็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเดินทางมาลงพื้นที่ชาวบ้านก็ได้เข้าไปขอบคุณที่ทำให้ชาวบ้านนั้นได้ที่ดินของตนเองคืน ป้าคำผินบอกเพียงสั้นๆว่าดีใจมากที่วันนี้คำสัญญาที่ทหารเคยให้สามารถทำได้สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังบูรพาครับ พอเจอชาวบ้านที่เคยเข้ามาร้องขอให้ยึดคืนผืนแผ่นดินไทยกลับมาให้ก่อนหน้านี้ ท่านก็เดินเข้าไปบอกเลยว่าทำตามสัญญาให้แล้วตอนนี้ทำให้แล้วนะต้องชื่นชมนะครับทั้งระดับแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้บังคับบัญชาในทุกหน่วยบริเวณนั้นและกำลังพลแนวหน้าและแนวหลังแนวหลังก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับช่วงที่ชาวบ้านต้องอยู่ในศูนย์อพยพชาวบ้านต้องตระเวนกันไปดูแลบ้านเรือนถ้าแนวหลังไม่เข้มแข็งก็อาจจะเกิดอันตรายได้ทั้งหมดเป็นผลงานของทหารไทยทุกคนนะครับที่สามารถทำให้ชาวบ้านที่หนองยากจาหนองจานและหนองย่าแก้วมีความสุขได้ในเวลาปัจจุบันนี้ ขณะเดียวกันณเวลานี้แม้จะอยู่ในข้อตกลงหยุดยิงแต่ต้องบอกว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับเขาไม่สนใจ การเข้ายึดกลุ่มพื้นที่ซึ่งก็คาดหมายได้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่กัมพูชาหวงแหนอย่างมากตอนนี้คือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ครับซึ่งหวงแหนเพื่อที่จะนำไปสู่การปักปันเขตแดนแล้วก็มาเร่งรัดให้ไทยนั้นจัดประชุม เจ บี ซี ภายในสัปดาห์แรกของเดือนนี้ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าณเวลานี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งสิ่งที่มันจะผูกพันกับประเทศระยะยาวคงไม่มีรัฐบาลที่ไหนทำเหมือนกับว่าต้องรอไปก่อนและตอนนี้เขาก็เดินเกมในทางการทูตนะครับนายเพนโบนาเป็นโฆษกของรัฐบาลกัมพูชาล่าสุดเน้นย้ำ ว่ากัมพูชาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเขตแดนใดๆที่เป็นผลมาจากการใช้กำลังครับเป็นการแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา โดยบอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่อย่างที่ทำให้ชาวกัมพูชาสิ้นหวังแต่ในทางตรงกันข้ามเลยมาเป็นบทเรียนปลุกให้เรามีความสมัครสมานสามัคคี เพนโบนาเนี่ยบอกนะครับว่าการปล่อยตัวทหารสิบแปดนายเป็นก้าวย่างสำคัญหลังการหยุดยิงมันเป็นสัญญาณที่บวกในการฟื้นฟูความไว้ใจและมุ่งหน้าสู่การกอบกู้สันติภาพรับประกันสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศก้าวย่างต่อไปคือกัมพูชาและไทยต้องคลี่คลายประเด็นชายแดนอย่างสันติผ่านกลไกทางเทคนิคต่างๆและกฎหมายระหว่างประเทศสอดคล้องกับจิตวิญญาณแห่งปฏิญญาร่วมของการประชุม จี บี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โฆษกรัฐบาลกัมพูชาย้ำนะครับว่าการกระทำใดๆที่เบี่ยงเบนไปจากฉันทามติในถ้อยแถลงร่วมเช่นเดียวกับคำแถลงที่ผ่านมาคือความเคลื่อนไหวที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายกัมพูชามีจุดยืนหนักแน่นในการปกป้องเส้นเขตแดนระหว่างประเทศที่ทิ้งไว้โดยคณะกรรมการปักปันเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เคารพหลักกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการไม่เปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนดังกล่าวกัมพูชาเคารพสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามแผนที่และบันทึกการแบ่งเขตของคณะกรรมการปักปันเขตแดนอินโดจีนสยามเช่นเดียวกับข้อตกลงต่างๆนานาและเอกสารที่เกี่ยวข้องที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันในอดีตนะครับ โฆษกรัฐบาลกัมพูชาบอกนะครับว่าขุมกำลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนสู่เป้าหมายคลี่คลายประเด็นอย่างสันติคือหนึ่งจุดยืนทางการทูตที่ชัดเจนและเป็นผู้ใหญ่ของผู้นำเราเนี่ยพูดว่าผู้นำของตัวเองเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่ในทางการทูตสองเพนโบนาบอกกัมพูชาเนี่ยมีเอกสารทางกฎหมายที่หนักแน่นและนานาชาติก็ยอมรับ สามคือจุดยืนของประชาคมนานาชาติสนับสนุนการแสดงออกอย่างสันติ และสุดท้ายคือขุมกำลังที่เข้มแข็งของความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในชาติซึ่งความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมต่อรัฐบาลนะครับ ทั้งหมดมันแสดงท่าทีที่ชัดเจนว่ากัมพูชาเนี่ยพยายามจะยกเรื่องนี้มาคุยกันเรื่องปักปันเขตแดนอีกครั้งเหตุผลสำคัญเพราะอะไรครับเพราะว่าโดยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพื้นที่ซึ่งเราสูญเสียให้กัมพูชาจากการรุกล้ำเข้ามาก็ถูกเรายึดกุมได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือมันสะท้อนว่าก่อนหน้านี้คุณก็เคยใช้กำลังเข้ามายึดกลุ่มในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตาควายนะครับตาอมหรือแม้แต่กระทั่งตาเมือนทมแต่พอเราสามารถผลักดันคือเรารบชนะเนี่ยคุณก็เริ่มมาบอกว่าไม่สนับสนุนการใช้กำลังมาเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนแต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าการยึดกุมมันไม่ใช่การยึดดินแดนใครแต่นี่คือการยึดคืนอธิปไตยของไทยตามมาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ซึ่งมีความละเอียดกว่าแล้วเรายึดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับมันสามารถตรวจสอบได้ว่าแนวสันปันน้ำนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งจุดที่มันเป็นพื้นที่ธรรมชาติเนี่ย เอกสารทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นจะเป็นตัวตอบแต่รอให้เรามีรัฐบาลที่ชัดเจน เจ บี ซี ได้คุยกันแน่ไม่ต้องห่วงและไทยไม่เคยปฏิเสธ เจ บี ซี นะครับขณะเดียวกันเนี่ยกัมพูชาก็พยายามที่จะออกข่าวไปทั่วโลกว่าไทยนั้นเข้ามารุกล้ำและยึดดินแดนของกัมพูชาจนทำให้ศูนย์แถลงข่าวซึ่งจริงๆเนี่ยยุติหน้าที่ไปตั้งแต่มีข้อตกลงในการหยุดยิงใน จี บี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก็ต้องออกมาแถลงอีกครั้งเหมือนกันนะครับตอบโต้ครับสิ่งที่กัมพูชาได้ไปพูดกับชาวโลกว่าไทยไปยึดดินแดนกัมพูชาโดยศูนย์แถลงข่าวร่วมชี้แจงต่อรายงานของสื่อมวลชนต่างประเทศบางสำนักที่บอกว่าไทยใช้กำลังยึดดินแดนกัมพูชาและห้ามชาวกัมพูชากลับบ้านพัก ถ้อยคำดังกล่าวไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงและสถานะทางกฎหมายนะครับ ไทยขอยืนยันว่าการปฏิบัติของฝ่ายไทยเกิดขึ้นภายในอาณาเขตของไทยและในบริเวณพื้นที่ที่มีข้ออ้างสิทธิทับซ้อนซึ่งยังอยู่ระหว่างกระบวนการตามกลไกทวิภาคีและกฎหมายระหว่างประเทศแต่นี่มิใช่การรุกรานหรือการยึดครองดินแดนของใคร การดำเนินการของไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยประชาชนหนึ่ง สองคือป้องกันการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน สามคือควบคุมสถานการณ์และลดระดับความตึงเครียดเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งขยายตัว ประเทศไทยยึดมั่นในกฎบัตรสหประชาชาติหลักกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการใช้กำลังเท่าที่จำเป็นได้สัดส่วนพร้อมยืนยันการใช้สันติวิธีการเจรจาและความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมุ่งสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติและยั่งยืน ศูนย์แถลงข่าวร่วมให้ความสำคัญต่อบทบาทสื่อมวลชนและขอความร่วมมือในการนำเสนอข่าวสารอย่างถูกต้อง รอบด้านใช้ถ้อยคำที่สะท้อนสถานะทางกฎหมายของพื้นที่อย่างเหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจความคลาดเคลื่อนต่อประชาคมโลกประเทศไทยเราเปิดกว้างในการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงและหลักฐานที่เกี่ยวข้องแก่สื่อมวลชนและภาคีระหว่างประเทศบนพื้นฐานของความโปร่งใสและความเคารพซึ่งกันและกัน ก่อนจะไปพูดว่ายึดกฎหมายระหว่างประเทศและจะใช้เวทีระหว่างประเทศในการแก้ปัญหากัมพูชาก็อาจจะต้องแก้ปัญหาของตัวเองนะครับว่าตลอดระยะเวลาการสู้รบที่ผ่านมาตัวเองละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอะไรไปบ้าง ภาพที่เห็นอยู่เป็นภาพที่กัมพูชาเป็นคนถ่ายเองครับบริเวณโดยรอบปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นมรดกโลกนะครับไม่ควรถูกใช้เป็นฐานทหารกัมพูชาเนี่ยพยายามจะนำเสนอและบอกว่าเนี่ยมันเสียหายเพราะฝ่ายไทย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไทยไม่เคยล็อกเป้าปราสาทพระวิหารแต่เราล็อกเป้าฐานทหารครับกัมพูชาเองต่างหากที่ไปใช้ปราสาทพระวิหารเป็นฐานทางทหารแล้วก็ใช้ในการโจมตีไทยครับ นี่คือเพจ Facebook Army Military Force ครับได้เผยแพร่วิดีโอคลิปที่ทหารกัมพูชาสำรวจความเสียหายบริเวณปราสาทพระวิหารหลังการหยุดยิงคลิปดังกล่าวปรากฏหลักฐานชัดเจนเลยว่ากัมพูชาดัดแปลงปราสาทพระวิหารโบราณสถานมรดกโลกให้กลายเป็นฐานปฏิบัติการและคลังเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเปิดฉากโจมตีดินแดนไทยและทหารไทยในแนวหน้าด้วยครับ อนุสัญญากรุงเฮกปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดให้โบราณสถานต้องได้รับความคุ้มครองและห้ามการโจมตีหรือกระทำการใดๆที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายนะครับแต่อนุสัญญานี้มีข้อยกเว้นที่ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้ามีการนำโบราณสถานไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารเช่นไปตั้งฐานที่มั่นควบคุมการปฏิบัติการจุดซุ่มยิงหรือใช้เป็นพื้นที่เตรียมการโจมตีพื้นที่ดังกล่าวอาจสูญเสียความคุ้มครองในทางกฎหมายเป็นการชั่วคราวในส่วนที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารโดยปราสาทพระวิหารเนี่ยก่อนจะมีการสู้รบมันมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ากัมพูชาไม่เคยทำนุบำรุงและดูแลเลยณเวลาที่อยากได้เนี่ยอยากได้ใจจะขาดนะครับแต่ถึงเวลาได้ไปไม่เคยดูแล คราวนี้พอได้ไปปุ๊บเกิดการสู้รบกับไทยไปดัดแปลงเพื่อให้เป็นฐานทหารทหารไทยเก็บหลักฐานไว้หมดนะครับว่าจุดไหนเป็นฐานที่มั่นดัดแปลงแข็งแรงแล้วใช้ในการเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์จุดไหนเป็นเสาอากาศเพื่อติดตั้งแอนตี้โดรนหรือจุดไหนเป็นบังเกอร์เพื่อซุ่มยิงทหารไทยเราเก็บหลักฐานไว้หมดซึ่งนั่นแหละเป็นสิ่งที่ต้องไปเคลียร์ก่อนนะฮะตัวเองต้องปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศก่อนแล้วค่อยมาชี้หน้าด่าคนอื่นนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ผมเล่าไปว่าท่าทีของฝ่ายค้านในกัมพูชาอย่างสมรังสีเนี่ยแม้จะเป็นคนละพวกกับฮุนเซนแต่มุมมองคนเขมรที่มองไทยเนี่ยมองเหมือนกันคืออยากจะยึดดินแดนไทย สมรังสีบอกไทยต้องเป็นคนรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อกัมพูชา วันนี้ก็มีตัวแทนพรรคการเมืองแล้วกันนะครับออกมาโต้อย่างรองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกซึ่งล่าสุดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครักชาติ ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับโดยบอกว่ากรณีที่สมรังสีเรียกร้องให้ไทยชดใช้ค่าเสียหาย และจะฟ้องเรื่องนี้ต่อศาลอาญาระหว่างประเทศนั้น อาจารย์เจตบอกว่า ขณะนี้กัมพูชายังคงคุกคามไทยต่อเนื่องโดยเฉพาะถ้อยคำจากผู้นำหรือฝ่ายต่างๆที่กล่าวถึงการนำไทยไปสู่กระบวนการ ไอ ซี ซี และ ไอ ซี เจ เรียกร้องให้ไทยชดใช้ค่าเสียหายจากการบุกรุกทำลาย โดยอาจารย์เจตบอกการชดใช้ค่าเสียหายที่สมรังสีพูดถึงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ไทยต้องเป็นผู้จ่าย และย้ำว่าคนที่เป็นคนรุกรานคนที่เป็นคนเริ่มต้นให้เกิดการปะทะต่างหากที่ควรรับผิดชอบ ประเทศที่พ่ายแพ้สงครามจึงจำเป็นต้องชดใช้ไม่ใช่ฝ่ายที่เป็นถูกเป็นผู้ถูกกระทำ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครักชาติเรียกร้องให้คนไทยอย่าแตกความสามัคคีและเตือนสติว่าอย่าริเริ่มผลักดันแนวคิดว่าไทยควรเดินสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมองว่าการกระทำเช่นนั้นเท่ากับตกอยู่ภายใต้แนวทางที่กัมพูชาได้วางเอาไว้ กัมพูชาในอดีตเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสมองว่าการเดินเกมผ่านกระบวนการระหว่างประเทศเป็นการพาฝรั่งมังค่าเข้ามากดขี่ข่มเหงประเทศไทยอีกครั้ง คนไทยจึงจำเป็นต้องสามัคคีกัน และคนที่จะต้องจ่ายค่าเสียหายให้เราคือกัมพูชาไม่ใช่ไทยที่ต้องจ่ายให้นะครับ ผมปิดท้ายที่การลงพื้นที่